สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ลูกค้ายังมาอยู่เลย จะสามทุ่มแล้ว พัทยานะคะ พัทยาวันนี้ตอนสามทุ่มค่ะ ลูกค้ายังมาอยู่เลย พัทยานาเกลือนะคะ มี่ซาลอนนะคะ ตอนสามทุ่มค่ะ ยังมีลูกค้าอยู่เลย ยังมีลูกค้าอยู่เลย ยังมีลูกค้าอยู่ ยังมีลูกค้าอยู่ ยังไม่ปิดเลยสามทุ่มแล้ว ทำสีผมอยู่เลย กับตัดผมผู้ชาย แจ็คกี้ไปเดินเล่น
ขอโทษ ถ้ามึงขอโทษตั้งแต่แรกกูก็คิดจะให้ นี่มึงโกหกกูไม่เลิก นี่มึงก็โกหก ออกไปเลย แล้วมึงอย่ากลับมาให้กูเห็นหน้าอีก เอากับข้าวที่มึงทำด้วย